ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยและคณะร่วมประชุมประสานความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดพังงาและเน้นการฟื้นฟูเร่งด่วนเนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยว นายวงศักดิ์สวัสดิพานิชพลเอกวัฒนาสรรพานิชผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยนายกิติทรัพย์วิสุทธิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตสองและเขตเจ็ดพร้อมคณะและเดินทางมาตรวจราชการจังหวัดพังงาที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพังงาโดยมีนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมบรรยายสรุปในประเด็นที่เกี่ยวข้องกันอย่างพร้อมเพรียง สำหรับประเด็นการตรวจราชการในครั้งนี้ประกอบด้วยสี่ประเด็นหลักได้แก่การแก้ไขปัญหาอุทกภัยและการช่วยเหลือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการดำเนินงานด้านเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์และแนวทางการปรองดองสมานฉันท์ นายวงศักดิ์สวัสดิพานิชผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวเน้นย้ำเรื่องการเตือนภัยก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติการฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนหลังภัยพิบัติโดยเฉพาะพังงาเนื่องจากเป็นเมืองท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเป็นจำนวนมากและควรเพิ่มการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาพักในจังหวัดพังงาให้มากขึ้นส่วนปัญหาด้านยาเสพติดได้เน้นการเข้าสู่กระบวนการบำบัดหรือเข้าโรงเรียนลูกผู้ชายซึ่งจะแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน
ปรองดองนะแล้วก็สมานฉันท์ดีนะฮะ